สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับครูตั๋วครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับการฝึกในรูปแบบของการเกานะครับแล้วก็ผสมกับ pattern ที่ใช้ในเพลงนะครับทั่วไปนะครับเพลง popular เพลงคลาสสิกก็ได้นะครับหรือว่าแบบฝึกนี้ก็จะเป็นแบบฝึก warm นิ้วสำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกหัดเกากีตาร์ใหม่ๆนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็มาดูกันก่อนเลยนะครับห้องนี้นะครับ ครูจะแบ่งเป็น2ข้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายในสัดส่วนของข้อแรกก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับจากคลิปก่อนนะครับเป็นโน้ตลักษณะอย่างนี้ถ้าเราเจอนะครับแบบ3ตัวแบบนี้ขีดหัวใส่กันอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าโน้ต3พยางค์นะครับเวลาปฏิบัติ1จังหวะก็คือจะต้องเล่นโน้ต3ตัวนะครับเช่นจังหวะแรกนะครับ1 2 3จังหวะที่2 1 2 3จังหวะที่3 1 2 3จังหวะที่4 1 2 3เหมือนกันนะครับส่วนห้องสุดท้ายก็จะเป็นโน้ตตัวกลมที่ให้จังหวะยาวนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับเราอ่านโน้ตได้แล้วเราทำการแปลโน้ตได้แล้วเราก็จะรู้ว่าโน้ตตัวนี้อ่านยังไงเล่นตรงไหนนะครับโน้ตตัวนี้อ่านยังไงเล่นตรงไหนโน้ตตัวนี้อ่านยังไงเล่นตรงไหนครูตั๋วจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังว่า มันกดแล้วก็ลักษณะการเล่นเป็นอย่างไรนะครับ ดู pattern 1ครับ1 2 3 4นะครับดูที่จุดแรกที่ครูจะให้ดูก็คือตัว root ตรงนี้นะครับหรือตัวโน้ตเบสของมันนะครับถ้าเราฝึกใน4ข้อแรกที่ผมให้การบ้านไปนะครับจากคลิปก่อนนู้นนะครับก็จะเข้าใจว่าโน้ตที่สำคัญในลักษณะการเล่นอย่างนี้คือโน้ตตัวที่1เห็นไหมครับ โน้ตนี้ P ใช่ไหม P I M หรือ P M A ก็แล้วแต่นะครับโน้ตตัวที่1จะสำคัญมากคือโน้ตตัว root ของมันนะครับตัวที่1ในแต่ละ pattern ตัวที่1นะครับ ต่อไปเราก็มากดตรงนี้แหละเป็น position หลักหรือตำแหน่งหลักในการเล่นคือโน้ตตัว root นะครับดูตัวแรกเนาะตัวแรกคือตัวโดนะครับโดคือตัวนี้ ตัวนี้เนาะต่อไปตัวนี้คือตัวมีนะครับ ตัวนี้คือตัวซอน ทันไหมครับอาจจะไม่เห็นซอนแล้วก็ตัวนี้กลับมาโดนะครับเราเล่นเฉพาะตัวที่1ก่อนก็ได้ครับโดมีซอนแล้วก็โดนะครับพอใจไหมโดมีซอนโดนะครับพอเราได้แล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็คือเรานับจังหวะให้นี้ให้ก่อนโด2 3มี2 3ซอ2 3โด2 3แล้วก็ยาวอย่างนี้นะครับ พอเรานับได้แล้วนะครับ สิ่งที่ครูตั๋วบอกไปก็คือเวลาเราฝึกนะครับเราจำเป็นจะต้องเน้นในสัดส่วนของโน้ตตัวนี้นะครับโน้ตตัวแรกนี่นะ โน้ตตัวแรกเนี่ยเน้นคือลักษณะการทำให้มันดังกว่าเพื่อนนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการฝึกนะครับเช่น ครูตั๋วก็จะเล่น pattern แรกก่อนคือโดซอนมีนะครับโดซอนมีนะครับ เห็นไหมครับโดซอนมีโดซอนมีครูตั๋วจะเล่น pattern แรกหรือโน้ตตัวแรกนะครับโน้ตตัวโดให้ดังกว่าเพื่อน เห็นไหมครับตัวนี้เหมือนกันนะครับให้เล่นตัวมี ดังกว่าเพื่อนนะครับก็จะเป็น ต่อไปตัวนี้เหมือนกันนะครับซอซอโดมีนะครับ ดังเบาเบาดังเบาเบานะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นซ้ำตัวเดิมกับซอนโดมีนะครับ พอประกบกันนะครับทีละจังหวะก็จะได้อย่างนี้ครับ นะครับหรือว่า จังหวะสุดท้ายจะกรีดลงก็ได้นะครับถ้ามือใหม่ก็ให้กรีดลงก่อนก็ได้มันจะง่ายนะครับถ้า เราฝึกเริ่มได้แล้วก็จะเป็นคอร์ด C แบบนี้นะครับแบบใช้นิ้ว P P I M A นะครับมาดูใหม่ทีละข้อนะครับช้าๆนะครับโด ซอมีมีโดซอแล้วก็ซอ นะครับแล้วก็ฝึกซ้อมไปครับช้าๆก่อนนะครับแต่ต่อเนื่องกันนะครับย้ำทีนะครับเราต้องฝึก pattern นี้นะครับในห้องนี้ให้ต่อเนื่องกันให้ซ้ำเท่าไหร่ก็ได้นะครับตามที่เราถนัดนะครับ ครูตั๋วจะเล่นเป็นโน้ตตัวละสี่จังหวะ เห็นไหมครับ ทักษะที่ได้จากโน้ตลักษณะแบบนี้ก็คือนิ้วอะไรครับนิ้ว P I M A นะครับหรือ P I P M A เลยก็ได้นะครับเราจะตัดนิ้วตัวนี้ลองดูครับ ทีนี้ครูตั๋วจะใช้นิ้วนี้นิ้วนี้กับนิ้วนี้นะครับลองดูครับ P นะครับนิ้วชี้ตรงนี้ไม่ใช้นะนิ้วชี้นะครับ ลองดูนะครับเป็นแบบฝึกนะครับ ตัวทีนะครับ นะครับต่อไปพอได้ pattern ละ4จังหวะแล้วต่อไปก็เหลือ2ครับ2นะครับโอเคไหมต่อไปครูตั๋วก็เล่นอย่างละ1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 นะครับแล้วก็ซ้ำมาอีกรอบหนึ่งก็ได้1 1 1 1แล้วก็ลงตรงนั้นนะครับ ช้าๆนะครับ1 2 3 1 2ไป นะครับหรือซ้ำ โทษทีครับ ซ้ำอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับครูตัวให้กฎข้อแรกก็คือเราต้องจำเป็นต้องอ่านโน้ตให้ได้นะครับ อ่านโน้ตให้ได้นะครับพออ่านโน้ตได้แล้วนิ้วมันจะตามมาเราจะรู้ว่าโน้ตตัวนี้โดตัวนี้นะครับใช้นิ้วไหนซอนตัวนี้ใช้นิ้วไหนมีตัวนี้ใช้นิ้วไหนนะโดยอัตโนมัตินะครับแรกๆเราอาจจะเขียนโน้ตนะครับเราอาจจะเขียนนิ้วด้วยก็ได้นะครับโดนะครับนิ้ว3สายเปล่านิ้ว2เงี้ยนะครับหรืออาจเป็นแปรตามตัวเลยโด ซอนแล้วก็มีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ให้ทำไว้เล็กๆนะครับเพื่อพยุงกำลังใจให้ตัวเองให้เวลาอ่านโน้ตแล้วก็เล่นไปด้วยเนี่ยจะได้อ่านโน้ตได้คล่องนะครับแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละ step นะครับครูตัวเริ่มแรกก็ สอนเด็กก็ลักษณะการเล่นก็อาจจะไม่คล่องอย่างนี้นะครับแต่ละเราต้องฝึกหัดอ่านโน้ตแล้วก็หัดเล่นไปในลักษณะในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องโน้ตอัตราส่วนหรือก็ fingering ในคอร์ดกีตาร์เนี่ยมันจะเป็นการเรียนที่แบบ ไม่ครบสมบูรณ์นะครับครูตัวพยายามเติมเต็มให้จุดนี้แหละนะครับสำคัญสำหรับนักกีตาร์ก็คือการอ่านโน้ตนะสำคัญมากเลยในข้อนี้นะครับ โอเคนะครับก็เอาไปฝึกนะครับเกิดปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์บอกนะครับหรือว่า inbox มาแจ้งครูก็ได้นะครับหรือว่าอัดคลิปมาให้ครูดูว่าเวลาเล่นเนี่ยลักษณะการเล่นเนี่ยถูกไหมนะครับมีคอมเมนต์อะไรไหมนะครับมีจุดไหนต้องเพิ่มเติมไหมนะครับครูตัวก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับข้อที่2ครับสวัสดีครับ